วันนี้พามาอีกหนึ่งร้าน เป็น สีดำหมดเลยรั้ว ไปดูกัน ร้านชื่อว่า Yellow Submarine นะ ไป ไปดูกัน <laughs> เจ้าถิ่นนอนกิ้ง วิวสวยนะ ไปสั่งกาแฟ เป็นที่นั่ง อืม เก๋บรรยากาศเก๋ ไป ไปสั่ง
สวัสดีค่ะ
ขอเอ่ออเมริกาโน่เย็น ไม่หวานเลยนะ หนึ่งที่กลับบ้านครับ
หนึ่งรายการนะคะเก้าสิบห้าบาท
ครับ ที่
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ไปดูข้างใน ตอนนี้ก็เย็นแล้วห้าโมงกว่าแล้วคน น้อยไม่มีแล้ว น้อยมาก มันจะมีพัดลมนะที่กระเป๋าอยู่ อืมตอนนี้เป็นโซน outdoor นะก็ ไม่ร้อนนะ ก็มีพัดลมช่วยเป่าด้วย ไปดูอีกโซนหนึ่ง ซึ่งเป็นกัน นะโซนนี้ จะมีสภาพอย่างนี้เลย แล้วก็มีพัดลมเป่าด้วย ข้างนอก วิวสวยอยู่ มีวิวให้นั่งมอง
ค่ะเดียวกัน เดินอ้อมไป
ส่วนที่ล้างมือกับห้องน้ำนะ มาได้แล้วสัญญาณเรียกแล้ว เดี๋ยวเราไปเอากัน นี่ห้องน้ำชักโครก โอเคไปเอากัน นะ ได้แล้วนะฮะ โอเค อยู่ด้านบน อืม ได้มาแล้ว ไป อืมมีบรรยากาศสวนอีกแล้ว อืม แล้วโซนนี้เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย เพิ่งจะทำใหม่ โซน outdoor เดี๋ยวไปดูที่เป็นอย่างไร อ่ามีร่มใหญ่ สองร่ม ข้างในก็ทำเป็นแบบ จะเป็นที่นั่งหรือเปล่า เป็นที่นั่งนะโซนเอาดอ จะเคยเห็นนะเนี่ยโซนนี้แสดงว่าเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย อืม ไป Y L L W ส่วนลานจอดรถด้านนอก ไป ดูจากด้านนอก สีดำหมดเลย ใส่เสียงดัง ร่มรื่นมากนะ อ่ะขอจบ ไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะให้ดูอีกรอบ บรรยากาศก่อนเข้าร้าน โอเคครับ